98 99 100เข้า200แล้ว
จ้ะนับเลยลูก
นะเป็นหางที่พิเศษด้วยนะ
ผมไปกินน้ำก่อน
จะมีตักมาให้กินด้วย ปลาจะเป็นออกสีขาวเผือกครับ ดูใกล้ครับเนี่ย
นี่เห็นแล้วก็ ปลายเป็นเขียว ขาวเผือก
ช่วงจะเป็นสีขาว
เป็นสีเผือก
ช่วงปลายนะ มีเส้นเดียวครับ มีเส้นเดียว
ไม่ท่านใดอยากเป็นเจ้าของเส้นนี้ก็ปักหมุดมานะคะ
เบอร์โทรเราก็วางไว้ที่ลิงก์แล้วนะครับที่หน้าช่องนะครับสวัสดีครับอยู่กับพวกเรา Ole FC Thailand ครับ วันนี้นะครับตามสัญญานะครับวันนี้
เฮ้
ตามนัดนะครับ นี่ คือวันนี้เราจะมาเอาหางนะครับเอาหางมงคลนะฮะหางมงคลของโอเล่ครับ
มานับหาง
ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับว่า มีกี่เส้นนะครับรอคอยกัน มานานหลายวันแล้ววันนี้อัญเชิญลงมาจากหิ้งแล้วนะครับ หางของพ่อพลายโอเล่นะครับ เราทำพิธีขอขมาตัดตอนตกมันนะครับ เป็นหางที่พุทธคุณ โอ้ เหนือคำบรรยายนะฮะ หาได้ยากครับผมน่าจะเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวนะครับตอนนี้ที่สามารถตัดหางมาทำ
โอเล่เข้าใจด
เครื่องรางนะครับของมงคลให้เช่าบูชานะฮะให้
ี
FC ทุกท่านได้เช่าบูชากันแล้วนะครับตอนนี้ เราไปดูกันเลยนะครับว่ามันจะมีกี่เส้นกันเอ่ย เราจะไปรับกันพร้อมๆกันนะครับรับชมพร้อมๆกันเลยครับวันนี้ ไปกันเลย
ไปกันเลย
แล้วเด้อ
ยังนี่
เขาจะมานับด้วย
นั่งยังมานี่อยู่ซื้อนั่งเฝ้าพ่อแล้ว
เหม็น เหม็น
สวัสดีอีกรอบครับผม
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอัญเชิญหางลงมาจากหิ้งแล้วนะครับโอ้3 วันแล้วครับ
เฮ้ยจัมโบ้ยะ
3-4 วันแล้วนะ
ชุดเปื้อนแล้วเนี่ย แม่จัมโบ้ทำชุดหนูเปื้อน
ธูปเทียนก็ยังอยู่ ในผ้าขาวนี้นะฮะ ดูครับท่านผู้ชมเศษดินก็ยัง เนี่ยเศษดินนี่ติดอยู่นะเดี๋ยวผมจะนับทุกเส้นเลยนะครับ ที่มัน
นับเส้นพวกนี้ด้วยเหรอ
ใช่ไงครับ ที่อยู่ ในห่อผ้านี้
อันนี้เล็กที่สุด
ที่อยู่ในห่อผ้านี้นะฮะ
มองเห็นไหม อันนี้เล็กที่สุด
จะให้ท่านผู้ชมได้ ดูนะครับว่าจะมีเส้นเอ่ย
ชื่อเพื่อนหมดแล้ว เฮ้ หยุด แอมโบ้มากวนตลอดเลย นอนเลย แก้มนุ่มจริงๆ
เอาเตือนับ
ให้หนูนับอันนี้
นับสี เอานับอ่ะ
หนึ่ง
นี่นับแล้วกองมาตรงนี้ มันจะได้ไม่นี่
สอง สาม
อย่างนี้เราก็นับนะครับ อย่างนี้นะ สั้นๆนี่ก็นับนะครับ
หนึ่งสองสาม
คือมันอยู่ด้วยกันหมดแล้ว
อันนี้สามแล้ว สี่ ห้า หก เจ็ดแปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46
เลย
47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100
อ้าว
101
นับหนึ่งใหม่เลย
1 2
อืม
3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50
เดี๋ยวแป๊บนึง50แล้วใช่ไหม พอจะอันนี้ก่อน แป๊บนึงแป๊บนึง
อันนี้150แล้ว
ดูแล้ว
11 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70
นี่ผมหน่อยนะดูผมบังหน้าแล้ว
71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100เข้า200แล้ว
จ้ะนับเลยลูก
นะมีเป็นอาหารที่พิเศษด้วยนะครับ
ผมไปกินน้ำก่อน
จะมีตักมาให้กินด้วย ปลาจะเป็นออกสีขาวเผือกครับ มีใกล้ครับเนี่ย
นี่เห็นแล้วก็ ปลายเป็นเขียว ขาวเผือก
ช่วงจะเป็นสีขาว
เป็นสีเผือก
ช่วงปลายนะ มีเส้นเดียวครับ มีเส้นเดียว
แม่ท่านใดอยากเป็นเจ้าของเส้นนี้ก็ปักหมุดมานะคะ
เบอร์โทรเราก็วางไว้ที่ลิงก์แล้วนะครับที่หน้าช่องนะครับเบอร์โทร ตอนนี้กำลังขมักเขม้นกันเลยนะครับ
ฮะ100อ่ะ
เริ่มมา
อันนั้นนะ อันนี้300กว่า
ร้อยกว่ามานะเขาจะ
360
60หรือ70
60ก็เอาออกเมื่อกี้10เส้นก็เหลือ361สั้นๆเส้นสั้นๆอ่ะ361เส้นก็ไม่สั้นด้วยนะยาวอยู่ด้วยนะ
ตกลง800 1 2 3 4 5 861นะครับ
มันก็ปุ๊บปิ๊ก
861เส้นนะฮะ
ไม่ถึง900ใช่ไหม เท งดก่อน ขาด
หางที่ทำกำไรข้อมือได้ก็มีไม่กี่เส้นนะครับ สั่งจองกันมาเลยนะครับ จำนวนจำกัดนะครับ นะฮะ ที่ยาวๆนะฮะที่ทำกำไรบวงบาทครับ ก็มีไม่กี่เส้นนะฮะ ด่วนๆเลยนะครับผม ไลน์ ID เข้ามาเลยนะครับผม จบคลิปแล้ว ตามสัญญาครับผม861เส้นนะฮะ ปีที่แล้วได้เท่าไหร่ครับ
900หรือ900กว่าแล้ว
ปีที่แล้ว900กว่าเส้นครับ ปีนี้ ตกอันดับ
ขาดหาง
ขาดร่วงเยอะ <laughs> โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ Ole FC Thailand ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ